สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา ความคิด และความเชื่อ ผู้คนในสังคมล้วนอยู่ร่วมกัน ในท่ามกลางความหลากหลายดังกล่าว โดยยังคงรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ที่งดงาม และกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติจนเป็นที่ประจักษ์ต่อประชาคมโลก ซึ่งกลุ่มที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เห็นได้ชัด คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศ
สวัสดีทุกคนผมชื่อสองนะผมเป็น Vlogger นะทุกคนแล้วผมก็ทำคลิปมากมายให้กับแฟนๆผมได้ดูนี่ทุกคนผมจะบอกว่า ผมไปเจอคอนเทนต์ใหม่มาเป็นคอนเทนต์ที่เจ๋งมากๆเลยแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน เฮ้ยคุณรู้จักกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยเหรอผมมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์คุณแนะนำผมหน่อยดิ
คุณรู้ไหมกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในดินแดนประเทศไทยมานานมาก แต่บางส่วนยังไม่ได้รับสถานะบุคคล ซึ่งรัฐเองก็ให้ความสำคัญมากเลยนะ เพราะการได้มาซึ่งสถานะเนี่ยจะนำไปสู่สิทธิในด้านต่างๆ อย่างเท่าเทียมและเสมอภาคกับทุกคนในชาติ อะไรอ่ะคุณอุตส่าห์เล่าให้ฟัง
คุณกำลังจะไปไหนอะ
ทำไมฉันต้องบอกคุณด้วย
ผมอยากไปด้วยผมอยากทำคอนเทนต์
ก็แค่ความสนุกจะเอายอดไลค์แต่ไม่เห็นช่วยอะไรเลย
เมื่อกี้ที่ผมหลับอะตอนคุณเล่าอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ตอนคุณเล่าอะ ผมก็ฟังอยู่นะผมรู้สึกว่าคุณรู้จักคนชาติพันธุ์ดีถ้าคอนเทนต์ของผมเนี่ยออกไปเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยทั้งโลกรู้จักชาติพันธุ์นี้เลยนะ
โม้วันนี้จะคิดได้จริงเหรอ
แล้วนี่คุณกำลังจะไปไหนอะ
ฉันจะไปชุมชนไทยดำ
คุณจะไปยังไงอะ
ต้องไปขึ้นรถตรงนู้นก่อน
ไม่ต้องไปหรอกผมเช่ารถมาคุณไปกับผมได้เลย
ฉันมาทำงานนะ
คุณก็ทำงานของคุณผมก็ทำคอนเทนต์ของผมผมจะไม่รบกวนคุณเลย
ก็ได้
ไป นี่คุณผมถามอะไรหน่อยดิ
จะถามอะไรอีกล่ะ
ชาติพันธุ์เนี่ยเขาใช้ภาษาอะไรรู้หนังสือไหมอ่ะเขาทำมาหากินอะไรผมดูแล้วว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรได้เลยนะ
เนี่ยมุมมองของคนส่วนใหญ่เลย คุณรู้ไหมเขานอกจากจะสื่อสารภาษาไทยได้แล้ว ยังมีภาษาเป็นของตัวเองด้วยนะ การดำรงชีวิตของเขาใช้ธรรมชาติเกือบ100%กินแค่พอกิน ใช้แค่พอใช้ ที่เนี่ยส่วนใหญ่ ชาวชาติพันธุ์จะเป็นกลุ่มจีน มอญ ไทยดำ เวียด มีทั้งใช้ชีวิตในเมือง ป่าเขา ริมชายฝั่ง และเกาะกลางทะเล ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ล้วนใช้ชีวิตได้อย่างดีเยี่ยม
โหนี่ถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆเนี่ย ผมต้องปรับมุมมองใหม่ซะแล้วล่ะ
ใช่หลายคนต้องปรับมุมมองที่มีต่อกลุ่มชาติพันธุ์มากเลยทีเดียว
คุณพูดขนาดนี้เนี่ยรวมผมด้วยปะเนี่ย
คุณน่ะต้องปรับคนแรกเลย
ฮัลโหลพี่ใหญ่ เนี่ยโอมาถึงแล้วค่ะ พี่ใหญ่อยู่ไหนล่ะคะ
น้องโอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ใหญ่เอง ผู้ที่จะพาน้องโอนะครับไปพบกับเรื่องราวอันสวยงามของกลุ่มชาติพันธุ์ครับ
รีบเลยค่ะ เพราะว่าหนูบ้านไกลเวลาน้อยค่ะพี่ ไม่ได้เลยค่ะ ออกรถเลยค่ะ ออกรถเลย ออกรถเลยไปเลยค่ะพี่
ออกเลย
ไปเลยค่ะ
ได้ครับได้ คนนี้ชื่อโอครับเป็นนักศึกษาปริญญาโทมาทำทีสิทธิ์เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายครับส่วนผมชื่อใหญ่ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญป่าเขาลำนำไพรในแถวนี้เขาเห็นผมใน Facebook ครับว่าเก่งขนาดก็เลยจ้างให้ผมเนี่ยพาเขาไปหาข้อมูลในที่ต่างๆน้องมาทำวิจัยเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย น้องรู้จักไหมครับ
รู้สิคะ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานเลยนะคะ แต่ว่าผู้คนไม่ค่อยจะรู้จักเลยอ่ะ
แต่พวกเขาก็มีอัตลักษณ์และก็วัฒนธรรมแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดีครับ
ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่เยอะมากเลยใช่ไหมคะพี่
ในเชียงรายมีกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่า 20 กลุ่มเลยนะครับ
โหคราวนี้โอจะต้องได้ข้อมูลดีๆเอาไปทำทีสิทเยอะมากๆแน่เลยค่ะสุดยอด
เป็นไงทุกคนผมแต่งตัวหล่อไหมฮะนี่ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านของชาติพันธุ์เขาแล้วนะเขากำลังสอน น้องๆเด็กๆชาติพันธุ์นะครับทำของซูเวเนียร์ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ไงคุณดูมีความสุขนะ
ผมว่าเขาดูมีชีวิตชีวามากเลยนะดูจริงใจไม่เสแสร้งเหมือนผมจะเห็นแต่รอยยิ้มและความสุขของเขานะ
มันก็จริงนะคุณแต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ก็ยังเจอปัญหาใหญ่มากๆด้วย
คือปัญหาอะไรเหรอ
ก็ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินอะเรื่องการทับซ้อนของการใช้ประโยชน์ที่ดิน
ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ในปัจจุบัน ที่ทางเราได้มีการดำเนินการแล้วเพื่อแก้ไขเรื่องดังกล่าว
ที่เราอยู่นี่นะครับก็คือดอยแม่สลองครับ
โอ้โห สวยมากเลยนะคะพี่ที่เนี่ย
ที่นี่นะครับก็มีหลายชาติพันธุ์ครับแล้วก็มีหลากหลายอาชีพด้วยแต่
แต่อะไรเหรอคะพี่
เรายังไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเลยทำให้เขาดูแตกต่างกลายเป็นปัญหา
ค่ะ โอว่าคนที่เป็นตัวปัญหาน่าจะเป็นพวกเรามากกว่านะคะ
<laughs> แล้วที่นี่นะครับก็กำลังจะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ที่บอกว่าได้รับผลกระทบเนี่ย มันหมายถึงอะไรเหรอคะพี่
ก็ปัญหาเรื่องของความเจริญที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับก็เลยทำให้เรื่องของอัตลักษณ์นะครับแล้วก็วัฒนธรรมของคนที่เนี่ยเปลี่ยนไปครับโดยที่คนที่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเดินหน้าเพื่อดูแลและปฏิบัติการที่จะให้อยู่ร่วมกันในสังคมแบบพหุวัฒนธรรมในสังคมไทยนะครับ
พี่อันนี้โอก็เห็นด้วยนะคะ
ดีเลยครับผมอยากจะให้โอเนี่ยนำเรื่องราวไปเผยแพร่คนทั่วประเทศได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์กันอย่างถูกต้องนั่นเองครับ
ได้เลยพี่รับประกันจะพยายามตั้งใจทำให้สุดฝีมือไม่ให้ผิดหวังเลยค่ะ
ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีลักษณะเป็น สังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าจะมีความหลากหลายด้านชาติพันธุ์ วัฒนธรรม ศาสนา ความเชื่อ ภาษา วิถีชีวิต ค่านิยม และอัตลักษณ์ ส่งผลให้ความเป็นอยู่และก็บทบาททางสังคมนั้นมีความแตกต่างครับ ทั้งนี้ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจ ความไม่ยอมรับในความแตกต่าง ซึ่งจะนำไปสู่การแบ่งแยก การเลือกปฏิบัติ ความขัดแย้ง และก็นำไปสู่ความรุนแรงในที่สุดครับ ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ และก็จะกระทบกับความมั่นคงในหลายมิติครับสำหรับแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ปี 2566 ถึง 2570 นั้น อาจจะใช้เป็นกรอบสำหรับทุกส่วนราชการและก็ทุกภาคส่วน ให้ทุกกลุ่มได้มีความเข้าใจยอมรับในความหลากหลาย เกิดความเคารพในเกียรติซึ่งกันและกัน มีการคุ้มครองและก็ส่งเสริมสิทธิของแต่ละกลุ่มอย่างเสมอภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเปราะบาง แล้วก็จะมีความเสียเปรียบในสังคมครับ ทั้งนี้ผลที่ได้เนี่ยจะก่อให้เกิดสังคมพหุวัฒนธรรมที่เป็นธรรม สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข บนพื้นฐานของความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคงของประเทศไทยครับ ปัจจัยที่อาจจะส่งผลให้แผนนี้ประสบความสำเร็จนั้นมี 4 ประการครับ ประการแรกก็จะเป็นเรื่องของกลไก ที่จะต้องมีให้รองรับทุกระดับ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงบูรณาการกันอย่างเป็นเอกภาพ แล้วก็จะต้องมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ ประการที่ 2 จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนและเสริมสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นต่อประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับ ประการที่3เนี่ยก็จะเป็นการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้น ในกระบวนการของการปฏิบัติตามแผนนี้อย่างมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนเช่นเดียวกัน แล้วก็ประการสุดท้ายครับ ประการที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ การที่จะต้องมีระบบฐานข้อมูลที่ถูกต้อง มีความทันสมัย สามารถเชื่อมโยงได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและสะดวกและก็รวดเร็วครับ
ต้องเรียนว่าแผนปฏิบัติการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันนะครับภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมมันสอดรับกับภารกิจที่กรมดำเนินการอยู่นั่นก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมันมีกลุ่มเป้าหมายที่สอดรับกับกลุ่มที่ทางแผนส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยกำหนดไว้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ มีปัญหาสถานะทางทะเบียนและกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มอื่นที่มันอาจจะยึดโยงเกี่ยวข้องกันเพราะเราจะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญคือเราอยากจะให้คนทุกคนนะครับได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคเท่าเทียมนะฮะไม่ถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุของความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอายุวุฒิการศึกษามิติในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ต่างๆนี่คือสิ่งที่สังคมต้องการนะครับ
ในสังคมเราเนี่ย ผู้คนก็มีความคิดความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนะครับ ความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาชาติพันธุ์เชื้อชาติก็ล้วนแต่เป็นความหลากหลายที่มีอยู่ในสังคมถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ จัดการได้ดีเกิดความเข้าใจกันเนี่ยความหลากหลายจะกลายเป็นทุนในการพัฒนาประเทศได้ในส่วนของศูนย์มนุษยสิรินธรเนี่ยก็ถือว่าเป็น สถาบันด้านวิชาการที่ ยึดเอาเรื่องการใช้ความรู้เนี่ยเพื่อต่อสู้กับอคติเน้นการสร้างความเข้าใจ ผ่านงานวิจัยผ่านงานสื่อสารรวมทั้งผลักดันเรื่องกฎหมาย ซึ่งก็ได้ทำงานร่วมมือกับองค์กรต่างๆหลายภาคส่วนครับที่จะส่งเสริมในเรื่องนี้ครับ
ประเทศไทยนั้นเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทุกๆเผ่า 50-60 กลุ่มชาติพันธุ์ คนหรือประชากรเนี่ย6 ล้านกว่าคน ปี 65 มันเป็นจุดเริ่มใหญ่ ที่จะต้องมองถึงปัญหา ดั้งเดิมที่มีอยู่ ไม่ว่าเรื่องของความขัดแย้งที่นั่นขึ้นไป เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งถิ่นฐานถาวร สถานะบุคคลต่างๆ สิทธิในการเป็นพลเมืองไทย ความยากจนและความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องภัยคุกคามความมั่นคงใหม่ๆ อย่างเช่นสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่โควิด -19 ซึ่งกระทบต่อสังคมต่อคนไปทั่วโลก ทั้งประเทศไทยทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งอะไรต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จึงเกิดขึ้นมาเป็น แผน ปฏิบัติการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมฉบับปัจจุบัน
ชาติพันธุ์ของเราเนี่ยเราเป็นชาวยูนานเนาะ
ครับ
ก็ได้มาพึ่งอาศัยในพระบารมีของในหลวงเนาะพ่อก็ได้พูดตลอด นะก็สอนพวกเราอ่ะเขาเสียชาติมาได้ชาติเกิด
อืม
ให้ลูกหลานทุกคนเนี่ยต้องรักแผ่นดินตัวนี้ให้ดีของเราก็มีของดีอยู่
อืม
เราควรจะทำยังไงจะให้มันยืนขึ้นมาได้เพื่อจะให้ชาวโลกข้างนอกรู้จัก
อืม
อย่างสินค้าเกษตรชาของเราเนาะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ
อืม
นะครับ ยิ่งเราไปทำตลาดจีนเนี่ย
อืม
ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ พูดถึงเรื่องชาไทยเนี่ยเขาไม่เชื่อฮะประเทศไทยมีชาเพราะว่าประเทศไทยมันร้อนก็ฝากถึงชาติพันธุ์ทุกคนเนี่ยนะเรามีสิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวเราเองนะครับ อย่าไปมองแต่เมืองหลวงอะไรที่ไปแข่งกัน ไปดูเขาไปแข่งขันกันไปแต่งตัวอะไรบ้างนะไปคิดกันไปซื้อของอะไรของเราเยอะแยะดีๆนะฮะ ยิ่งเราไปเยอรมันเราไปเห็นที่เขาโชว์สินค้าที่เป็นออร์แกนิกเนี่ย เราไปเห็นแล้วเราเห็นว่าชาติพันธุ์เรามีเยอะแยะเลยอ่ะ ไม่ว่าไก่หมูไข่อะไรทุกอย่างนะพืชผักพืชอะไรผลไม้ของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดอ่ะอย่าไปกลัวว่าผมเป็นคนดอยเราเป็นอะไรอย่าไปอายเขานะเราต้องสู้เราต้องออกไปครับไปเห็นภายนอกเป็นยังไงเรากลับมาพัฒนาตัวเอง
สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.ได้รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน จากตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ทุกภูมิภาค ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งได้รวบรวม ศึกษา และวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารวิชาการ บทความ ระเบียบ และกฎหมายต่างๆ นำมาสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมในประเทศไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของคนในชาติ อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี การเสริมสร้างศักยภาพให้กับคนในชาติที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้เสียเปรียบในสังคม เพื่อปลดอุปสรรคที่ทำให้กลุ่มดังกล่าวได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สาธารณสุข การเมือง กฎหมาย และวัฒนธรรม ตลอดจนความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการคุ้มครองทางสังคม ดำเนินการโดยส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการประกันสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน และได้รับการพัฒนาศักยภาพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น อย่างเสมอภาคและไม่เลือกปฏิบัติ โดยคำนึงถึงแนวทางสันติวิธี หลักคุณธรรม หลักมนุษยธรรม หลักสิทธิมนุษยชน และความมั่นคงของมนุษย์ อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของรัฐ ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาคประชาสังคม ทั้งในและต่างประเทศ และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมของประเทศไทย ให้เกิดการยอมรับและความเข้าใจที่ถูกต้องทั้งในประเทศและระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมหลักการบริหารจัดการของภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล สอดคล้องกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม ได้มีโครงการจัดทำระบบฐานข้อมูลกลุ่มชาติพันธุ์ และโครงการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมในประเทศไทย ซึ่งมีกรอบระยะเวลาขับเคลื่อนงานอย่างชัดเจน และมีการติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ รวมทั้งปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในระยะต่อไปได้อย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สังคมไทยมีเอกภาพท่ามกลางความหลากหลาย มีสันติวัฒนธรรม สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยที่นี่ดังแม่สลอง
คือต่อให้เขาไงรถบงรถบัสอะไรก็ว่าไป
ขั้นนองจืออิม หาวขั้นนองจือแบม
อ้าวขั้น น้องชื่อสอง
ชาติพันธุ์กันแบบถูกต้องแล้วก็แบบ